Xiaomi Mi 10 Pro Plus จะให้ผู้ใช้ปรับแต่ง GPU ได้เอง ผ่านฟีเจอร์ Game Turbo และอาจใช้ชิป Snapdragon 865 รุ่นอัปเกรดที่แรงกว่า 865 Plus Xiaomi Mi 10 Pro Plus จะให้ผู้ใช้ปรับแต่ง GPU ได้เอง ผ่านฟีเจอร์ Game Turbo และอาจใช้ชิป Snapdragon 865 รุ่นอัปเกรดที่แรงกว่า 865 Plus ก่อนหน้านี้มีข่าวลือเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเรือธงจากทาง Xiaomi อย่าง Xiaomi Mi 10 Pro Plus ออกมาบ้างแล้วนะครับ โดยลือกันว่าจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 865 ที่มีการ overclock ให้แรงขึ้น ที่ไม่ใช่ Snapdragon 865 Plus นะครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลใหม่ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ คือสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้จะมีฟีเจอร์พิเศษที่ทำให้การปรับแต่งการทำงานของ GPU ได้โดยตรงเลยครับ โดยทาง iUniverse แหล่งข่าวหลุดได้เผยผ่าน Twitter ว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 10 Pro Plus จะมีฟีเจอร์พิเศษในแอป Game Turbo ที่ทำให้ผู้ใช้ปรับแต่งการทำงานของ GPU เชิงลึกได้เองครับ ซึ่ง Xiaomi ได้ร่วมมือกับทีมของ Qualcomm ในการพัฒนาฟีเจอร์นี้ขึ้นครับ พร้อมทั้งได้แนบภาพ screenshot ที่เผยให้เห็นถึงเมนูการปรับแต่งโหมดการประมวลผลที่เลือกได้ว่าจะให้เน้น frame rate คุณภาพกราฟิก หรือความลื่นไหลให้มากน้อยแค่ไหนก็ได้ครับ นอกจากนี้ยังสามารถปรับระดับการลดรอยหยัก ความละเอียดของ Texture และรายละเอียดของภาพในระยะไกลได้อีกด้วยครับ ส่วนข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 10 Pro Plus ในตอนนี้ยังมีออกมาไม่มากนักนะครับโดยมีข้อมูลล่าสุดคาดว่า Xiaomi Mi 10 Pro Plus อาจมีหน้าจอแสดงผลที่มีค่า refresh rate 120 Hz ให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่ที่มีความจุ 4,500 มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จไวเวอร์ชันใหม่ที่จ่ายไฟสูงถึง 120 วัตต์เลยทีเดียวครับ และจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 865 เวอร์ชันที่ได้รับการ overclock ให้แรงกว่าเดิม จึงอาจแรงกว่า Snapdragon 865 Plus อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 10 Pro Plus จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ และจะเปิดตัวเป็นสมาร์ทโฟนทั่วไปหรือเป็นสมาร์ทโฟน gaming กันแน่นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ